อ่าก็ขอแนะนำป้ายอันใหม่นี่นะฮะกูไม่เห็นกล้องนะฮะกูจ้องจ้องกล้องอยู่แต่กูไม่เห็นนะเพราะว่าพระอาทิตย์แยงตานะฮะเดี๋ยวกูเดินมานี้กันโอเคเห็นเห็นป้ายแล้วอ่านี่แหละเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้ายตรงนี้นะเพราะว่าอ่าป้ายอันเก่ามันเห็นลุงโจบอกว่าอ่ามันมองไม่ชัดนะฮะมันมองจากข้างนอกแล้วมันอ่า มองจากตรงแถวถนนเนี่ยมันอาจจะมันมันไม่ชัดนะฮะแล้วอันนี้ชัดกว่าไงมันจะแบบเพราะว่าพื้นหลังเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วก็ตัวอักษรมันเป็นสีแดงสีแล้วก็สีเหลืองอะไรเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆนะฮะว่าร้านนี้ขายอะไรนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวผัดกะเพรานะฮะนั่นแหละได้ก็ได้มากินกันนะฮะ <laughs> นั่นแหละเออก็เป็นดีไซน์เดิมนะกูเอามาจากไฟล์ Photoshop อันเดิมแหละแต่ว่าแค่เอาพื้นหลังออกแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนเอ่อ พวก stroke แม่มันเรียกว่า stroke ใน Photoshop แต่มันเรียกง่ายๆคือขอบขอบตัวหนังสือแหละแต่นั่นแหละฮะแบบนี้เราได้เห็นชัดๆนะฮะแต่ว่ากูก็ชอบดีไซน์เก่ามากกว่าแหละแต่อ่า practical น่าจะดีกว่านะฮะก็ <laughs> มันเห็นชัดกว่าก็เอาแบบนี้ดีกว่านะฮะมัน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 เข้ากับสีบ้านมากกว่าเลยเอาจริงๆนะแต่นั่นแหละฮะโอ้ยก็ วันนี้ก็เปิดร้านไปนะฮะก็แล้วก็เลิกร้านแล้วก็น่าจะดูออกนะว่าเลิกร้านแล้วนี่สี่โมงกว่าแล้วเนี่ยกระดานนี่ลุงโจก็ยังเขียนไม่เสร็จนะฮะมันใช้ชอล์กไม่ได้เพราะว่าอ่าลุงโจบอกชอล์กมันเขียนไม่ติดนะฮะกูไม่รู้เหมือนกันว่าลุงโจเขาเอาอะไรมาเขียนนะหรือว่าแบบ paint เอออาจอาจลุงโจน่าจะ paint ไปเลยนะสีแบบเนี้ย เออน่าจะใช่เนาะก็หวังว่าจะไม่เขียนอะไรผิดแล้วกัน <laughs> ก็ยังไม่เสร็จนะฮะมีก็มีป้ายอะไรพวกนี้ทาอะไรพวกนี้แต่ป้ายปึ๊บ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 ต้นเข้าไปอ๋อแล้วก็วันนี้วันนี้มีติดไอ้นี้ด้วย ติดม่านตรงนี้นะฮะเอ่อม่านอันนี้เพราะว่าปกติผมนั่งอยู่นี่ใช่ไหมเป็นเคาน์เตอร์อยู่นี่นะฮะติดม่านวันนี้เพราะว่าพรุ่งเพราะเดี๋ยววันอังคารน่ะลุงโจเขาจะมีลูกค้าสักมาสักนะฮะก็กลับมาสักอีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพอพอคนมาสักอ่ะก็ปิดม่านตรงนี้ไว้นะฮะลุงโจจะได้สักในนั้นได้เพราะว่าเวลาสักอ่ะมันก็ต้องถอดเสื้อหรืออะไรใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละฮะก็จะได้ใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สักเวลานั้นแล้วแล้วระหว่างลุงโจสักก็ลูกค้าเข้ามานั่งกินอะไรได้นะฮะไม่ต้อง อ่าไม่ต้องมองอะไรกันไปนะฮะ ใครมาหรือเปล่าอ๋อ แม่มาโอเคแค่นี้แล้วกัน สวัสดีฮะวันนี้วันอาอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนะฮะอยากเห็นอะไรที่เป็นวิเศษไหมฮะ <laughs> มือของฉันมีกำลังไฟฟ้าไงเล่า <laughs> ไอ้เหี้ยมันเมื่อกี้กูเปิดกดเปิดไฟไว้แล้วลงไปเข้าห้องน้ำเดินขึ้นมาแม่งไฟปิดเฉยเลยไอ้เหี้ยกูงงเลยไอ้เหี้ยแต่ว่ามันมันมันรวมอยู่แล้วนะฮะมันรวมอยู่ลอยแม่งบางทีแม่งนั่งอยู่เฉยแม่ง ไฟแม่งกระพริบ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 ยังกับผีจะมาหลอกเลยไม่ใช่นะฮะ หลอดไฟแม่งหลวมนะฮะ <laughs> เออก็วันนี้ก็ทำงานนะฮะไม่มีอะไรมากก็เหมือนเหมือนวันอื่นไปนะฮะแต่เอ่อก็อย่างที่ผมโชว์ให้ดูอะป้ายเดี๋ยวก่อนนะฮะเปลี่ยนป้ายใหม่นะฮะเออก็ ป้ายในกูดีไซน์ไว้เนี่ยนี่แต่กูเปิดไฟ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะ มึงมึงเปิดเร็วๆสิไอ้เหี้ยแค่ไฟอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฮะ กูเป็นคนดีไซน์เองนะฮะ โอ้ดีไซน์ยากมากเลยอะแค่เอาฟอนต์ใส่สีใส่ขอบแล้วก็ใส่สี แล้วก็ไม่ต้องมี background อะไรเลยนะฮะ <laughs> กูดีไซน์เองเลยโอ้ เจ๋งไหมแล้วเยี่ยมไหมล่ะของผมเนี่ย <laughs> แต่นั่นแหละฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็หกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวสักพักเดี๋ยวกินข้าวแต่ว่าวันนี้กูง่วงนะฮะวันวันวันนี้แม่งง่วงนะจริงๆเมื่อคืนกูไม่ได้นอนดึกนะแต่ว่า เมื่อเช้าอ่ะตอนประมาณตีห้าตอนประมาณตีห้าจู่ๆจู่ๆกูต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเฉยเลยแม่ง มันปวดขี้นะฮะจู่ๆก็ปวดขี้ขึ้นมาตอนตีห้าแม่งเลยต้อง เข้าไปเข้าส้วมแถมเข้านานเลยนะเพราะว่าไม่รู้ดิท้องกูรู้สึกแปลกๆนะฮะกูต้องเข้าต้องนานกว่ามันจะออกมาหมดนะฮะ ต้องขออภัยคนที่กินข้าวแล้วดูวิดีโอนี้นะฮะคงไม่มีคนดูหรอกมั้ง ถ้าเกิดมีก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่เออ ไม่รู้เลยเมื่อเช้าน่าจะท้องเสียนะแต่เอ่อน่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าไส้กรอกที่ผมสั่งมาเมื่อวานไงฮะกูสั่งไว้ตั้งแต่สี่โมงอ่าสองชั่วโมงเขาอีกสองชั่วโมงเขาถึงจะเอามาส่งนะฮะบางทีมันอาจจะเสียแล้วก็เป็นไปได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ก็มันก็ผ่านไปสองชั่วโมงหลังจากหลังจากที่เขาอุ่นไมโครเวฟแล้วนะ <laughs> ก็เป็นไปได้นะฮะแต่เออก็ไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วแต่ว่าหลังจากกูไปเข้าห้องน้ำอ่ะเออ กลับขึ้นมานอนไม่หลับเฉยเลยนอนไม่หลับยันยันนอนนอนตื่นตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะแม่ง <laughs> ตัวกูก็เลยง่วงนะฮะโอ้ my god คือต้องการจะนอนแต่ว่าคืนนี้ก็คงไม่นอนดึกมากหรอกนะฮะแต่ นั่นแหละก็ยังไม่มืดกูก็ยังไม่นอนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็รอกินข้าวเย็นไปกันแต่ <laughs> แค่นี้กัน เลเมื่อวานเมื่อวานก็บอกใช่ไหมว่ากูสั่งเลรสเลไม่ได้ก็เนี่ยกินแดกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเลรสบาร์บีคิวนะฮะเลรสที่ผมชอบที่สุดนะฮะสีส้มนะฮะ <coughs> เชียอะไรติดคอเมื่อกี้อ่าก็ เลที่ผมชอบมันก็มีอยู่หลายรสนะรสบาร์บีคิวก็ชอบรสหมึกหอยทะเลอะไรวะ <laughs> กูจำชื่อไม่ได้แต่มันจะเป็นสีเหลืองๆอ่ะเอออันนั้นกูก็ชอบเหมือนกันแล้วแล้วก็มีพวกเทสโต้ที่กูชอบนะสีน้ำเงินที่เป็นรสปูผัดผงกะหรี่รส แล้วก็สีแดงที่เป็นรสปลาราดพริกเออนั่นแหละไม่ใช่ปลาสามรสไม่ใช่ปลาพริกเออเหี้ยมัวแต่คิดแต่ปลาราดพริกยายไม่ใช่ปลาสามรสเลยปลาสามรสแต่นั่นแหละฮะอืมพูดอะไรเยอะแยะมาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปปิดคลิปในห้องนอนนะฮะ What the fuck man อีกแล้วอับราคาดาบะจ้า โอเค พอละนี่เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะก็อย่างที่บอกง่วงนะฮะก็แค่นี้แล้วกันถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับโอ้ไฟจงปิด